วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า เรื่องกำเนิดผิดพ้นคนทั้งหลาย บทอาขยานบทหลักเรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์ บทพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย การอ่านทำนองเสนาะบทอาขยานบทหลัก เรื่องสังข์ทอง ตอนกำเนิดพระสังข์ เมื่อนั้น พระสังข์ซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้าเป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบภพไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวกัน ไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้าอยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมา ก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินลอบลับขยับหนี เหลียวดูผู้คนชนนี จะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลา ไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพลางไม่ห่างดู เมื่อนั้น พระสังซ่อนอยู่ก็รู้สิ้น พระแม่ไปป่าเป็นอาจิน ในจิตคิดทวินทุกเวลา จะใครออกช่วยพระแม่เจ้า สงสารผ่านเกล้า เป็นหนักหนา เหนื่อยยากลำบากกายา กลับมาจนค่ำแล้วร่ำไร ไม่ว่าลูกน้อยเป็นหอยปู อุ้มชูชมชิดพิสมัย พระคุณล้ำลบ พบไตร จะออกให้เห็นตัวก็กลัวการไก่ป่าพาฝูงมากินข้าว ของพระแม่เจ้า อยู่เช้าชัน คุยเขี่ยเรียรายทั้งดินดาน พระมารดามาเห็นจะร่ำไร เยี่ยมลอดสอดดูทั้งซ้ายขวา จะเห็นใครไปมาก็หาไม่ ออกจากสังพลันทันใด ช่วยจับไม้ได้ ไล่ตี กอบเก็บข้าวหกที่ตกดิน พันพินรอบลับขยับนี้ เหลียวดูผู้คนชนนีจะหนีเข้าสังกำบังตน หุงข้าวหาปลาไว้ท่าแม่ ดูแลจัดแจงทุกแห่งหน ช่วยขับไก่ป่าประสาจน สาละวนเล่นพลางไม่ห่างดู